เพื่อนๆมีเสน่ห์ที่จะหว่านออกไปบ้างไหมคะ รายการสิ่งดีๆมีมาเล่าวันนี้เรื่องหว่านเสน่ห์ค่ะ มาดูนะคะตัวอย่างของชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งค่ะทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทะเลาะกันเรื่องอะไรคะหญิงสาวไปรู้ว่าชายหนุ่มแอบไปมีกิ๊กค่ะ โมโหใหญ่เลย ชายหนุ่มก็รักเธอมากค่ะ อยากจะต้องทำให้เธอหายโกรธให้ได้ ก็คิดค่ะทำไงคะวิธีหว่านเสน่ห์ไงคะค่ะมาดูสิคะว่าเขาทำยังไง ที่รักครับ ผมเสียใจจริงๆครับ ผมจะไม่ทำอีก ผมรักคุณคนเดียว และผมก็รู้ว่าคุณก็รักผมมาก ให้อภัยผมเถอะนะครับที่รัก แค่นี้ค่ะ หญิงสาวก็อาจจะใจอ่อนไป 50% หรืออาจจะหายโกรธเลยก็ได้ธรรมะของพระพุทธองค์ในเรื่องนี้คือพรหมวิหารสี่ค่ะถ้าใครมีเป็นธรรมประจำใจแล้ว เป็นคนมีเสน่ห์เหลือเฟือค่ะ ข้อ1นะคะเมตตาความรักความเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น 2. กรุณาคือความสงสารค่ะอยากให้ผู้อื่นเขาพ้นทุกข์ ข้อ 3 มุทิตาคือพลอยยินดีค่ะเมื่อเห็นคนอื่นมีความสุขและพร้อมที่จะสนับสนุน 4. อุเบกขาค่ะ คือความมีใจเป็นกลางมองโลกตามความเป็นจริงนะคะวางตัวเหมาะสมมีเหตุผลแล้วก็เที่ยงธรรมค่ะ นะคะ หลักธรรมนี้จะทำให้เราเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็จริงใจค่ะใครๆก็อยากเข้าใกล้อยากจะรู้จักเพราะอะไรคะ เพราะเขารู้สึกสบายใจแล้วก็ร่มเย็นค่ะแค่นี้เพื่อนๆก็มีเสน่ห์ที่จะหว่านออกไปแล้วล่ะค่ะถ้าชอบก็ไลค์และแชร์นะคะ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ